มาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีการรักษาสุขภาพฟันของน้องอันปังนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้ดูแลตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกเลยค่ะ
แปรงสีฟันที่อันปังใช้เป็นของ Splash Kid ค่ะ หัวแปรงอ่อนนุ่มพิเศษพร้อมด้วยเทคโนโลยี Silver Ion ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่หัวแปรง กับด้านจับที่สะดวกมือดีไซน์น่ารักด้วยค่ะ ใช้คู่กับ Splash Kid ยาสีฟันสำหรับเด็ก 2-6 ปี กลิ่นไอศครีมผลไม้หอมสดชื่นถูกใจเด็กๆ แต่ละครั้งในการแปรงให้ใช้ปริมาณเท่ากับเม็ดถั่วค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็ จับมุมในการแปรงเหมือนเป็นคุณหมอฟันเลย แล้วก็แปรงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อย 2 นาที ก็แปรงแบบนี้นะคะ เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เป็นอย่างน้อย อันนี้แบบนี้เราก็จะทำจนกว่า 7 ขวบเนาะ ให้แม่แปรงก่อนแล้วก็อันปังไปแปรงเอง พอ 7 ขวบปุ๊บหนูก็ค่อยแปรงด้วยตัวเองได้ แม่อาจจะช่วยดูอีกที ว่าสะอาดไหม เวลาลูกฟันเริ่มเยอะก็จะมีร่องฟันก็จะ บางทีมีอาหารไปติดก็เป็นสาเหตุทำให้ฟันผุได้ แต่ว่า วันนี้ก็ไม่ค่อยมี
ทั้งนี้การเลือกยาสีฟันก็สำคัญค่ะ ยาสีฟันสำหรับเด็ก Splash Kid มี Look Total System ช่วยป้องกันฟันผุกำจัดคราบพลัคได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ช่วยเคลือบฟันให้แข็งแรง เมื่อทานอาหารครั้งต่อไปที่มีกรด ก็จะสามารถต้านการกัดของกรดได้ทำให้ฟันผุยากขึ้น และยังมีเจลจากว่านหางจระเข้ L-Arginine และสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแดงลดอาการเสียวฟันและการอักเสบได้ แม่ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย